สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง MOSHUB Channel ครับวันนี้เราอยู่ที่แคมป์นายหัวครับคือที่นี่เองนะครับต้องบอกว่าแคมป์นายหัวเนี่ยตั้งอยู่ในจังหวัดสระบุรีนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ของอำเภอแก่งคอยนะครับก็จะเป็นบริเวณที่มีภูเขาและก็ลำธารที่อยู่บริเวณรอบๆนะครับซึ่งมันก็จะมีบรรยากาศที่เราจะเห็นที่น่าร่มรื่นมากนะฮะก็จะมีการตั้งแคมป์นะครับแต่สำหรับใครที่เป็นสายแคมปิ้งนะครับทริปนี้เนี่ยเราลองมาดูกันนะครับว่าจะสนุกมากมายแค่ไหนนะฮะ ไปดูครับว่าเราจะ กางเต็นท์หรือจะใช้ชีวิตท่ามกลางฝนตกที่นี่ยังไงนะครับมาดูความชิลของทริปนี้นะครับ ความชิลเป็นยังไงบ้างครับมาดู ฝนตก ปรับทับใหญ่เลยตอนนี้
แล้วกลับมาดูสภาพข้างหลังนะคะ นี่คือสภาพผู้ชนี
แท็ก
โอเคครับผมตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่แคมป์นายหัวนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศนะครับ ผมหลังจากที่เราเนี่ยได้ผ่าฟันนะครับพายุฝนนะครับที่ตกอย่างหนักนะครับแล้วก็
ฝ่าฟัน
ตอนนี้ก็
ฟันฝ่า
ชะลอลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาดูกันน้องน้ำนะครับน้องน้ำหัวปก น้องป้าย หาปลามาที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่าจะมาทำอะไรกินตอนเย็นนี้
ไม่นอนง่ายไหมอ่ะ
ไม่หรอกรอบที่แล้วอ่ะ ที่มันที่นี้มันเขามีตัวเหยียบที่มันเป็นไอ้นี่ไง
ตายก่อนที่นอนโป่งค้อนเคชัววันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำเครื่องดื่มของเรานะ h e r g a r e n โซจู เป็นรสพีชก็เป็นรส original ส่วนอันนี้ ก็เป็นเครื่องดื่มเหมือนกัน อันนี้เครื่องดื่มพัน
ไม่มีสปอนเซอร์นะครับไม่มีสปอนเซอร์
ไทย
ครับ
เครื่องดื่มรสเค็ม
ที่แล้วเสียนะ
ตอนนี้เรากำลังย่างลูกชิ้นเนี่ยนะฮะนี่เลยนะไม่ดูไม่จืดเลยทีเดียว มีแม่ครัวนะครับฝีมือฉมังนะครับย่างไม่ทุกดอกนะฮะไม่ต้องห่วงนี่เดฟนะครับนี่เจ๊โบนะฮะแล้วก็ นุ้งน้ำนะฮะแซกนะฮะซึ่งบริเวณที่เรากางเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ฮะมีน้ำ ที่อยู่บริเวณตรงนี้เลยเห็นไหมฮะบรรยากาศดีมากนะ มีเจมิมนะที่คอยดูแลตลอดนะฮะ ทำกับข้าวนะครับนี่ก็เต็นท์เรานะฮะ เต็นท์เราวันนี้มาออกงานอีกแล้วนะครับอีกหนึ่งคลิปแล้วนะครับนี่บริเวณโซนหลังครัวเรานะฮะมีของกินเพียบเลยวันนี้นะครับของในถังนี้เลยนะฮะ ยาวๆไปนะครับยาวๆไปถ้าไม่พอเราก็มี refill ด้วยนะ นี่เลย ข้างหลังเรามีร้าน refill ด้วย อันนี้คือคาเฟ่นะครับก็จะมีบริเวณขายน้ำขายอะไรพวกนี้นะครับบริเวณตรงนี้นะ แล้วก็คือวิวบรรยากาศนี่คือแคมป์นายหัวนะครับแต่งได้ และแน่นอนครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการกางเต็นท์นะครับผมเชื่อว่าหลายคนจะต้องมีการอาบน้ำถูกไหมฮะเข้าห้องน้ำ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ห้องน้ำต่างๆพวกนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำที่แคมป์นายหัวกันนะครับว่ามีความน่าใช้แล้วก็มีความดีงามยังไงบ้างเดี๋ยวเราตามผมมาเลยครับ ก็จะมีบริเวณเปลี่ยนรองเท้าให้ตรงนี้นะครับตรงนี้เลยแล้วก็จะมีห้องน้ำที่อยู่ข้างในนะครับแต่ผมจะเข้าได้เฉพาะห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำผู้ชายครับตรงนี้เลยห้องน้ำครับก็จะมี บริเวณที่เป็นที่อาบน้ำนะฮะอันนี้ก็คือที่อาบน้ำก็จะมีบริเวณที่มีจุดที่เป็นหลังคาด้วยนะตรงนี้ที่เราอยู่เป็นหลังคาเนาะก็จะประมาณนี้ฮะก็จะมีห้องน้ำไล่ไป outdoor มีครับใครอยากได้บรรยากาศแบบ outdoor หลังคาเปิดนะฮะแล้วก็จะมีม่านรูดนะครับประมาณนี้เลย ค่อนข้างที่จะดีนะจริงๆแล้วนะถ้าเกิดใครเคยไปเตะบอลสนามหญ้าเทียมอะไรก็แล้วแต่เขาจะมี จุดที่ให้อาบน้ำเหมือนกันก็มีบริเวณอ่างล้างมือนะครับชักโครกพวกนี้ประมาณนี้ฮะส่วนห้องน้ำผู้หญิงเข้าไปไม่ได้นะครับแต่คิดว่า ก็จะเป็น outdoor เหมือนกันแล้วก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันมากมายนะฮะ ห้องน้ำผู้หญิงนะครับตรงนี้เลยแต่เข้าไปไม่ได้นะครับเป็นของกุลสตรีเขานะครับมีที่อาบน้ำ outdoor เหมือนกันนะฮะแล้วก็จะมีบริเวณ indoor นะเป็นหลังคานะครับมุมที่ถ่ายจากห้องน้ำไป นะครับเราก็จะเห็นว่าเป็นบรรยากาศเทือกเขานะครับสำหรับต้นไม้นะแล้วก็มีแมกไม้ต่างๆนะครับบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณจอดรถนะครับกว้างขวางครับไม่ต้องห่วงเลย ที่ตัวของแคมป์นายหัวเนี่ยนะฮะค่อนข้างที่จะมีความกว้างขวางในบริเวณที่จอดรถนะครับเราดูได้นะครับ กว้างมากนะฮะแล้วก็มีกำลังทำอยู่นะครับเป็นบริเวณพักที่พักอนาคตนะครับก็จะมีการ แคมปิ้งได้นะครับพักผ่อนตรงนี้ได้นะฮะอยู่ริมเขาเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญวิวที่มองออกไปจะเป็นแบบนี้เลยครับจะมองเห็นบริเวณป่าเทือกเขาพวกนี้ก็ถ้ายังไงอย่าลืมมาลองชมกันที่แคมป์นายหัวนะครับเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่เต็นท์เรานะครับ ไปกันครับ ก็จริงๆแล้วที่นี่นะครับเขากำลัง ทำอยู่นะอาจจะยังไม่ 100% สำหรับที่ใครมานี่บอกงี้ก่อนคือเราเองเนี่ยฮะ จองแล้วก็เสียตังค์ไว้เลยนะครับทำให้เราสามารถที่จะล็อกสเปคบริเวณพื้นที่ตรงที่เราแคมปิ้งได้มันใกล้ริมน้ำมากซึ่งวิวที่ดีอยากจะให้คนที่มาเนี่ยนะฮะ ลองเอาให้ได้แบบที่ที่พวกเรามากางก็แล้วกันนะครับเป็นวิวที่ดีมากเลยครับ
แนะนำวิธีการพับ terrain หน้าเต็นท์เนี่ยถ้าเราม้วนให้มาสักครึ่งหนึ่งก่อนนะครับพับครึ่งสักครึ่งก่อนอ่ะ มันจะเหลือเล็กแล้วเวลาเราม้วนอ่ะ มันจะเก็บพอดี
ตัวนี้จะเป็นตัวพอเทสจะมีตัวล็อกให้เป็นตัวเกี่ยว รู้สึกจะดีมากเลยครับออกแบบมาได้ดีมาก
ประมาณนี้ และนี่คือบรรยากาศของวันนี้ครับ Happy birthday to you ประมาณนี้ Happy birthday Happy birthday น้องน้ำนะครับ มีแค่นี้แหละครับ Happy birthday to อะไรเหรอ แป๊บนึง
ควรจะเยอะไหมครับ
เราจะมาทำการชงกาแฟกันก็ต้องมีกาแฟนะฮะ เนี่ยเป็นแบบนี้เห็นไหมฮะ ดู และนี่คือจุดกางเต็นท์ของเรานะครับ เป็นบริเวณที่พักที่อยู่ริมน้ำเลยนะฮะ ซึ่งบรรยากาศดีมากนะฮะ หลายๆคนที่ยังไม่ได้มานะครับ ยังไงก็ลองมาดูครับ ตรงนี้เลยฮะ ที่แคมป์นายหัวครับ ตำบลชะอม อำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีครับ